วันอังคารที่ 5 กันยายน พุทธศักราช 2566 เวลา 9:30 น.สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร จัดประชุมคณะกรรมการกลั่นกรองรับรองมาตรฐานการป้องกัน และแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานประกอบกิจการ ครั้งที่ 1/2566 ณ ห้องประชุมสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร มีผู้เข้าร่วมประชุมประกอบด้วย ผู้แทนสาธารณสุขจังหวัดชุมพร ผู้แทนสำนักงานปปส.ภาค 8 และผู้แทนสำนักงานสอปสจชพ โดยมีนายทศพล ผลอุดม รองผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรเป็นประธาน มติที่ประชุมเห็นชอบ และรับรองมาตรฐานการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานประกอบกิจการ มยส.จำนวน 10 แห่ง ได้แก่ บริษัทโตโยต้าชุมพร ผู้จำหน่ายโตโยต้าจำกัด สำนักงานใหญ่ บริษัทโอเชียนดีซีจำกัด บริษัทสิริมงคลโลจิสติกส์จำกัด บริษัทเอสซีเคอร์เนลจำกัด ห้างหุ้นส่วนจำกัดลำพูนทรานสปอร์ต บริษัทแพรลำพูชุมพรจำกัด บริษัทสันติภาพฮังเพ้ง 1958 จำกัด บริษัทไพฑูรย์สพีจำกัด ลำพูนฟาร์ม โดยนายอลงกรณ์ สังลาโพ บริษัท AL ปาล์มจำกัด และเห็นชอบให้สถานประกอบกิจการผ่านเกณฑ์โรงงานสีขาว จำนวน 20 แห่ง ประกอบด้วย ผ่านเกณฑ์ระดับ 1 จำนวน 5 แห่ง และระดับ 2 จำนวน 15 แห่ง วันพุธที่ 6 กันยายน พุทธศักราช 2566 เวลา 7 นาฬิกา คณะทำงานบูรณาการความร่วมมือในการตรวจสภาพการจ้าง สภาพการทำงาน และการค้ามนุษย์ด้านแรงงาน ในกิจการประมงทะเล ตามคำสั่งจังหวัดชุมพรที่ 4038/2562 ลงวันที่ 22 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2562 โดยมีนางสาวเกศินี แท่นนิล ประมงจังหวัดชุมพร เป็นหัวหน้าชุดตรวจบูรณาการ ดำเนินการตรวจสภาพการจ้าง สภาพการทำงาน และการค้ามนุษย์ด้านแรงงานในกิจการประมงทะเล ณ บริเวณน่านน้ำ อำเภอเมืองชุมพร จังหวัดชุมพร โดยคณะตรวจบูรณาการเข้าตรวจเรือประมงจำนวน 6 ลำ มีแรงงานประมงทั้งหมด 151 คน เป็นคนไทย 18 คน สัญชาติเมียนมา 130 คน สัญชาติกัมพูชาจำนวน 1 คน และสัญชาติลาวจำนวน 2 คน เรือทุกลำผ่านการตรวจตามข้อปฏิบัติที่กฎหมายกำหนด ไม่พบการกระทำความผิดเกี่ยวกับการค้ามนุษย์ หรือใช้บังคับแรงงาน